สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
ไปดูที่จีนหลังจากที่ทางการจีนเขาเข้มงวดเรื่องความเท่าเทียมโดยเฉพาะการกระจายรายได้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือมนุษย์เงินเดือนผู้บริหารที่รายได้สูงเนี่ยแหละครับ มีวานิชธนกิจรวมไปถึงสถาบันการเงินหลายรายที่ตอนนี้เตรียมจะเรียกเงินค่าตอบแทนผู้บริหารย้อนหลังกลับคืนด้วย เพื่อให้ค่าเฉลี่ยเป็นไปตามที่ภาครัฐกำหนดครับเรื่องนี้ก็ทำเอาปวดหัวกันไปตามๆกันนะครับสำหรับวงการการเงินของจีน หลังจากที่รอยเตอร์สอ้างแหล่งข่าวระบุว่าผู้จัดการกองทุนรายใหญ่ในจีนถึง สิบ แห่ง ได้แจ้งต่อผู้บริหารอาวุโส เพื่อขอเรียกเงินคืนก็เป็นเงินค่าตอบแทน โดยเรียกย้อนหลัง ห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งเพดานเกินเงินเดือนใหม่ที่รัฐบาลกำหนดเรื่องความเท่าเทียมเอาไว้ครับกองทุนนี้ก็จะรวมถึง China Merchant Fund Management ที่เตรียมเรียกเงินคืนจากผู้บริหารที่มีรายได้เกินกว่าข้อกำหนด เขากำหนดไว้ที่ สาม ล้านหยวนนะครับ หรือว่า สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าดอลลาร์สหรัฐ โดยเก็บย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรที่ให้เกินไปต้องคืนมาครับ ซึ่งทาง China Merchants Group หรือว่า ซี เอ็ม จี เป็นบริษัทแม่ของ China Merchants Fund Management กลุ่มบริษัทของรัฐขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน บริหารโดยผู้บริหารก็ไม่กี่คนนะครับ มี หก คนแล้วก็บริหารอีก สาม คนผ่านบริษัทลูก การกำหนดเพดานและก็เรียกคืนค่าตอบแทนนี้กลายเป็นช่องทางที่บริษัทของภาครัฐต่างๆ ตอนนี้จะต้องให้ความร่วมมือเพื่อผลักดันเรื่องความมั่งคั่งความเจริญร่วมกัน เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่ผู้นำสีจิ้นผิงของจีนได้ประกาศเอาไว้เพื่อที่จะแก้ไขความไม่เท่าเทียมและความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ ทางการจีนตอนนี้ก็มีมาตรการที่เข้มงวดโดยเฉพาะคนที่ทำงานในภาคการเงินสำหรับการใช้ชีวิตที่หรูหราโดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นนำซึ่งผู้จัดการกองทุนก็ตกเป็นเป้าหมายแล้วครับและใครที่ทำในงานในวงการการเงินคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับวานิชธนกิจและก็ fund manager หรือผู้จัดการกองทุนรายใหญ่โบนัสบางที สิบ เดือน ยี่สิบ เดือน หรือมากกว่านั้นก็มีด้วยซ้ำไปนะครับค่าตอบแทนสูงแม้ว่าตลาดหุ้นอาจจะอยู่ในช่วงที่ผันผวนหรือว่าย่ำแย่ก็ตาม เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ซี เอ็ม จี ก็ขอให้ผู้จัดการกองทุนบางส่วนคืนเงินค่าจ้างตั้งแต่ปีที่แล้วที่เกินเกณฑ์ สาม ล้านหยวน ขณะที่มีผู้จัดการกองทุนกับผู้บริหารระดับสูงตอนนี้ถ้าไปนับนับดูก็ หกสิบ คนแล้วครับที่ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ชัดเจนว่าจะมีเงินมาคืนหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ก็จะมีทาง Bosera Asset Management ครับเป็นบริษัทในเครือ ซี เอ็ม จี เหมือนกันที่เข้ามาถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดเพดานค่าตอบแทนผู้บริหารไว้ที่ สองล้านเก้าแสนหยวนและถ้ามีพนักงานที่รายได้เกินนี้จะต้องคืนเงินบริษัทกลับมาครับคุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ